สวัสดีครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ ตอนนี้พามานั่งเบิ่งปลานะครับ เป็นปลาค่อนะครับ นี่ครับขึ้นแล้วครับตัวนี้ครับ ขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ จิบน้ำปุ้มนั่นปลายใบหญ้านะครับ ถอยหลังไปแล้ว ตัวนี้ขึ้นตรงนี้ครับ ตัวนี้ขึ้นคางผักบุ้งนะครับ ปลาค่ออยู่นานาตรงนาลี่นะครับ มันกำลังสิลงตรงลงลี่นี่แหละมันก็ได้ น้ำแห้งแล้วนะครับ น้ำเริ่มแห้งแล้ว พูนปลายผักบุ้งตัวนั้นครับ ขึ้นแล้ว ตัวนี้มีสองตัวครับ มารีสามตัวนะครับ มารีอยู่ไกลๆนี่ นี่นี่ ติงบ่ได้นะครับ ถ้าติงนี่มันบ่ขึ้นนะครับอันนี้พามาส่องเบิ่งซื่อๆนะครับ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง นี่นะนะขึ้นแล้วต้นขึ้นแล้วนะครับ นั่นตัวนั้นขึ้นแล้วครับ จิบน้ำแล้ว นี่นะครับ กล้องก็บ่อยากชัดปานใดนะครับ ก่อนถ่ายนี่หลายตัวอยู่นะครับ เห็นมีหลายตัวอยู่ก่อนถ่าย แต่ว่าพอมานั่งถ่ายจริงๆแล้ว มันก็เห็นคนมันก็บ่อยากขึ้นคือกันครับ มันก็ได้ แต่ว่าเป็นธรรมชาติของปลาค่อกับปลาชะโด มันต้องขึ้นหายใจผิวน้ำนะครับ นี่คือจุดอ่อนของปลาค่อและปลาชะโดนะครับ ที่หลายท่านที่มักยิงปลาไปจอบยิงกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ขึ้นตรงนี้ครับ เห็นโตวะพี่น้องเห็นบ่ นี่ ตัวนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ อยู่นาๆนะครับ ห่างกันประมาณสองเมตร นี่ขึ้นมาเห็นคนแล้วกำลังตัดสินใจว่าจะจิบน้ำดีหรือบ่จิบน้ำนะครับ มันต้องหายใจขึ้นมาหายใจนะครับ ปลาค่อกับปลาชะโด เป็นจุดอ่อนของมันที่คนที่มักยิงปลาไปจอบยิงนะครับ จอบยิงปลาชะโดหรือว่าจอบยิงปลาค่อนี่จะง่าย เพราะว่าจังใดมันก็ต้องขึ้นหายใจอยู่แล้วนะครับ อันนี้ตัวไล่ๆในจักหน่อยนะครับ นี่หันมาเบิ่งกล้องอีกนะครับ นี่ โหยังบ่จิบน้ำอยู่ยังจึงเบิ่งอยู่ นี่นะครับ อันนี้ทายให้พี่น้องเบิ่งว่า ซื้อปืนยิงปลาไปแล้ว สิไปจอบยิงจังใดนะครับ สิเห็นปลาจังใดยิงปลาที่มันอยู่ในน้ำเลยบ่ บ่แม่นครับนี่ได้ทาปลามันลอยโตขึ้นมาจังซี่ซะก่อนยังยิงนะครับ ลอยโตขึ้นมาแล้ว แบบนี้ยิงได้นะครับเพราะสำนียิงได้เลย คือมันลอยโตขึ้นมาสำนีเราเห็นโตมันแล้วนะครับยิงได้เลย อันนี้โตบ่ใหญ่นะครับ ตัวนี้โตพอซ้ำสองนิ้วหรือสามนิ้วนี่แหละ บ่ได้ฮอดกิโลนะครับ ใส่นี่ต้องรวมกันประมาณสิบสามตัวจังได้กิโล อันนี้ถ่ายชูเบิ่งโอ้ตัวนี้มันมาลอยอยู่ในนี่ไหมหนาทอเลยไหม นี่ครับอันนี้ห่างกันเม็ดนึงครับ นี่จังซี่ผู้ลางคนถ้าตัวใหญ่แน่ก็ยิงนะครับจังซี่ ถ้ามันตัวใหญ่ตัวกิโลนี่ยิงได้เลยอยู่น้ำลึกนะครับยังบ่ขึ้นนะครับตัวนี้ นี่ระยะแบบนี้นี่ ถ้าตัวใหญ่กว่ากิโลนี่ยิงได้เลยนี่กำลังจะขึ้นครับเบิ่งจักว่ามันขึ้นดีๆ ลักษณะนี้ต้องขึ้นหายใจแน่นอนครับถ้าบ่หายใจนี่ตายดิกน้ำ ปลาจมน้ำตายครับ นี่ นี่นะครับ อันผมมานั่งอยู่นี่ก็ต้องนั่งนิ่งๆนะครับ ถ้าตีนกระโตแห้งนี่มันตื่นมันจะบ่ขึ้นเลยนะครับ นี่จิบน้ำแล้วก็ลงไปนะครับ ตัวนี้บนขึ้นมานะปลายหญ้านะครับตัวนี้ เห็นบ่ สลอนหัวอยู่นะปลายหญ้านี่ครับตัวนี้ครับ ก่อนถ่ายนี่ตัวใหญ่มีนะครับมีหลายพร้อม แต่ว่ามานั่งลงกับมันเห็นคนแล้วมันก็บ่อยากขึ้นนะครับมันก็ได้ ไอ้ สัญชาตญาณการเอาตัวรอด ของชีวิตสัตว์โลกนะครับ ก็ต้องระแวดระวังภัยเป็นธรรมดา ถ้าเฮาจะไปจอมยิงถ้าโตใหญ่แท้ๆจังซี่มันบ่ขึ้นแน่นอนครับถ้าเฮามานั่งหล่อนๆจังซี่ เฮาต้องหักงาไม้มามาบัง มาบังเจ้าของ หรือว่าถ้าจะให้ดีที่สุดคือขึ้นต้นไม้นะครับ ขึ้นต้นไม้อยู่ที่สูงขึ้นเหนือบ่อยู่ในดินนะครับอยู่เทิงหัวของปลานี่แห่งดีเลย เป็นดีที่สุดเลยถ้าเฮาอยู่เทิงหัวมันได้ ปลานี่มันจะบ่ค่อยเห็นหรอกครับ ถ้าว่าอยู่เทิงหัวมัน พวกปลาคอปลาชะโดนี่ มันจะบ่ค่อยสนใจนะครับ มันจะขึ้นมาก่อนมันสิขึ้นมันสิแนมเบิ่งซะก่อนว่าอยู่ในรอบๆฝั่ง โอ้ อันนี้งูครับ มันบ่เห็นคนครับ มันกำลังสิลอยมาหาคน นี่งูครับ อันนี้งู นี่ นี่นะครับ ปลาตัวหนึ่งอยู่นี่ครับ นี่ครับ ตัวปลาครับ อันนี้ครับ ปลาคอนะครับ มันต้องขึ้นมาหายใจครับ บ่ว่าตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับ ปลาคอปลาชะโดต้องหายใจแน่นอน นั่นสองตัวนั่นก็ขึ้นมาแล้ว นี่ตัวนี้แห่งตัวใหญ่เลยเพิ่นไปขึ้นทางปลา ซ้ำนี่พอดีต้มพอดีแจวนะครับ ถ้าว่าน้ำแห้งไปสะปลาขอนเอานะครับน้อยๆสัมโปมือนี่ก็เอาครับ ถ้าว่าปลาน้ำขอนนะครับ นี่ เพิ่นก็สิลอยวนๆในจังน้อยเพิ่นก็สิขึ้นหายใจเด้อไปที่นี่เพิ่นก็ได้ นี่ นั่นอีกตัวหนึ่งมาอยู่ข้างข้างล่างนะครับ นี่ตัวนี้หายใจแล้ว ตัวนั้นซ้อนออกมาข้างล่างแล้ว ก็สิหายใจคือกันหั่นละเพิ่นก็ได้นั่นซ้อนขึ้นมาแล้ว ปลาหลายตัวเลยนะครับ บ่ฮู้ว่าเห็นชัดบ่ นี่นะครับปลาอยู่จุดนี้นะครับ นี่ครับปลา สองตัวเฮี้ยงกันอยู่นะครับ ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งอยู่ข้างเทิงนะครับ ออโบพาหมานอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้พามาส่องเบิ่งปลาแล้วก็สำหรับพี่น้องที่สนใจไอ้สงสัย ที่อยากยิงปลาแล้วสงสัยว่าซื้อปืนยิงปลาไปแล้ว สิไปจอบยิงจั่งใดสิเห็นปลาได้จั่งใด ก็คือต้องไปเบิ่งซะก่อนครับว่าบ่องใดมีปลาชะโดมาเคยมาอยู่ แล้วก็บ่องใดที่ปลาคอเคยอยู่ แล้วก็ดีที่สุดคือขึ้นต้นไม้ให้อยู่สูงเหนือหัวปลาไว้นะครับ แล้วก็นั่งเฝ้าบัดทีนี้ ถ้าว่า มันมีปลามามือมือที่เฮาไปเฝ้านะถ้าจังหวะมีปลาพอดีมันก็สิขึ้นหายใจนะครับ ถ้าเป็นยามหนาวจั่งซี้ปลาชะโดก็จะขึ้นมาลอยจั่งซี้ล่ะอาบแดดนะครับ อันนี้จิบน้ำแล้วบ่ลงเลยนะครับตัวนี้ครับ จิบน้ำแล้วบ่ลงเลยอาบแดดอยู่ ถ้าเป็นยามหนาวมันจะขึ้นมาลอยจั่งซี้นะครับ ขึ้นมาอาบแดดปลาจะขึ้นช่วง สายๆประมาณเก้าโมงไปฮอด เที่ยงหรือว่าบ่ายหนึ่งนี่มันก็จะ บ่ขึ้นแล้วขึ้นมาอาบแดดจั่งซี้เด้ ยามบ่ายนี่จะบ่ค่อยขึ้นอาบแดดนะครับ ส่วนมากยามบ่ายมันจะขึ้นหายใจแล้วก็ลง แต่ว่าอันนี้ขึ้นมาอาบแดดมา ลอยอยู่ นี่ มาถ่ายถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ถ้ามันขึ้นมาจังซี่จังหวะยิงได้ยิงเลยครับ นั่นตัวนั้นรอดออกมาแล้ว พุ่นพุ่นตัวนั้นอยู่พุ่น นี่ช่องช่องพักบงตรงนี้นะครับ ออกมาแล้ว เพิ่นก็สิขึ้นมาหายใจคือหมูหั่นละ อู้ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับมองว่ากล้องเห็นบ่ นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ นี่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 ตัวปลาครับ ลงแล้วถอยไปแล้วถอยไปแล้วครับพี่แล้วครับตัวปลาพี่แล้ว โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ได้แขนอยู่สามแขนอยู่ ตัวใหญ่ครับ สามแขนอยู่เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามันจะขึ้นชิดน้ำบ่ โอ้ได้แขนได้ตัวนี้บ่บ่น่าจะฮอดโลนะครับน่าจะแปดเก้าขีดนะครับ เฉียดโลคือกัน ลอยไปแล้วมันเห็นคน มันเห็นผมนั่งถ่ายอยู่ตรงนี้มันเลยบ่ขึ้น แต่ว่าขึ้นมาสามระยะเมื่อกี้นี่ยิงได้แล้วครับ อย่าอย่ารอให้มันจิบน้ำครับถ้าปลาตัวใหญ่ เดี๋ยวมันจะเห็นคนก่อนมันจะไปนะครับ นี่ตัวนี้ตัวบ่ใหญ่ เมื่อกี้นี่ตัวใหญ่นะครับสามแขนครับ รุ่นนั้นล่ะผมเห็นแล้วผมก็เลยถือกล้องขึ้นมาถ่าย นี่ ลอยไปแล้วตัวใหญ่นะลอยไปแล้ว สำนั่นยิงได้แล้วนะครับ ขึ้นมาเห็นเป็นเงาเงาปลานี่ผมเป็นผมผมยิงเลยนะครับ แต่ว่าบางท่านอาจจะบ่มั่นใจนี่ก็ถ้าให้มันขึ้นจิบน้ำซะก่อนจังยิงคือผิวน้ำซะก่อน จังสี่ยิงเลยเลยนะครับอย่าไปล่อนะครับถ้าว่ามันตัวใหญ่ยิงเลยนี่สำนี้ ถือว่าเห็นชัดแล้วนะครับสำนี้ ยิงเลย ครับผม อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้พามา เบิ่งจังหวะปลาขึ้น แล้วพี่น้องที่สงสัยว่าซื้อปืนยิงปลาไปแล้วสิยิงจังใดไปจอบจังใดนะครับ ก็คือมาจอบจังซี่แล้วครับพยายามนั่งนิ่งๆแล้วก็หาใบไม้มาบังเจ้าของไว้แน่ แล้วก็นั่งนิ่งๆถ้าปลามันลอยขึ้นมาจังยิงนะครับ บ่แม่นว่าซื้อปืนยิงปลาไปแล้ว อยากไปนั่งบ่องใดก็นั่ง ต้องนั่งบ่องมีปลานะครับถึงได้ยิงนะครับ นี่ โอเคครับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับช่วงนี้ยังบ่ว่างออกยิงปลานะครับบ่ทันมีเวลาออกยิงปลา ก็เลยบ่ได้คลิป ยิงปลาสวยๆมาฝาก ห่างหายจากช่องไปโดนนะครับ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆสิไปจอบ เบิ่งว่า มีปลามาให้ยิงแล้วหรือบ่ พูนตัวขึ้นไกลๆหรือบ่ตอนนั้นก็แม่นนะครับนู่นๆๆ โอเคครับ เดี๋ยวมือว่างๆจะมาถ่ายจังหวะยิงปลาให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ พามาส่องเบิ่ง จังหวะปลาขึ้นซื่อๆนะครับ เป็นปลาค่อครับมื้อนี้ โอเคครับ ขอบคุณการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ